สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊กก่อนอื่นเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูง่ายๆค่ะ แต่ทำกี่ครั้งทานกี่ครั้งก็อร่อยนะคะ เป็นเมนู ฟักทองค่ะ คือฟักทองผัดไข่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะว่าสิ่งที่เราจะต้องใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีฟักทองนะคะ หั่นชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ไก่ใช้2ฟองค่ะ กระเทียมสับ ใบโหระพา เครื่องปรุงก็จะมีแค่น้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับของเราค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ แต่ทำทานกี่ครั้งก็อร่อยนะ พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วก็เหลืองแล้วนะคะ ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ ปุ๊กจะผัดให้ฟักทองเขาคลุกกับน้ำมันให้ทั่วก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปุ๊กจะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ให้ท่วมตัวฟักทองนะคะ การใส่น้ำลงไปจะทำให้ฟักทองสุกแล้วก็นุ่มนะคะ รอให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ แต่ฟักทองของเรายังไม่สุกนะคะ ปุ๊กก็จะปรุงรสเลยนะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบนะคะ ใครชอบหวานนำหรือเค็มนำแล้วแต่ชอบเลยค่ะ แต่ปุ๊กจะใช้แค่2อย่างนี้นะคะ ให้แค่รสชาติออก หวานเค็มเล็กน้อยนะคะ จะไม่ได้ใส่ซีอิ๊วหรือใส่น้ำปลาอะไรลงไปนะคะ เพราะว่าไม่ต้องการกลิ่นคาวค่ะ แต่ถ้าเกิดใส่ซีอิ๊วไปก็สีจะไม่สวยนะคะ ปุ๊กก็จะใช้แค่ ผงปรุงรสกับน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดสุกก่อนนะคะ คราวนี้นะคะ รสชาติได้อย่างที่เราต้องการแล้วก็รอให้แค่ฟักทองสุกค่ะ ตอนนี้ฟักทองของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ดูยังไงว่าฟักทองสุกแล้ว ดูจากสีของฟักทองค่ะ หรือว่าบางคนก็จะเอาทัพพีนี่นะคะ ตะหลิวเนี่ยจิกลงไป ถ้าเขานุ่มก็ได้แล้วค่ะ คราวนี้นะคะ ไข่ที่เราเตรียมไว้นะ ปุ๊กจะตีนิดเดียวนะคะ ให้แค่มีไข่ขาวกับไข่แดงผสมอยู่นะคะ แค่พอแตก ราดลงไปเลย แล้วปล่อยเขาไว้นะคะ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะ ตอนนี้นะคะ เราเห็นไข่เริ่มสุกใช่ไหมคะ เราก็ตะล่อมเขาค่ะ แล้วก็ค่อยๆกลับนะคะ ไข่เราจะได้ไม่เละมาก ไข่เราจะได้เป็นชิ้นใหญ่ๆสวยๆนะคะ แล้วก็ปล่อยเขาไว้ก่อนนะคะ พอเริ่มสุกอีกก็กลับอีกค่ะ บางคนใส่ไข่ลงไปแล้วผัดเลยไข่จะเละนะ จะไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ สวยเลย พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบโหระพาค่ะ เพิ่งเด็ดมาใหม่ๆกำลังหอมเลยนะคะ ใส่เพิ่มความหอมค่ะ เบาๆมือนะคะ แค่พอใบโหระพาสลดค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปุ๊กดับแก๊สเลยนะคะ ตักใส่จานเลย เป็นไงคะ เป็นเมนูง่ายๆ แต่อร่อยและมีประโยชน์นะคะ ฟักทองผัดไข่ค่ะ เพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ แสนง่ายค่ะ ฟักทองไม่เละนะคะ เนื้อไข่ก็เป็นก้อนสวยค่ะ กลิ่นหอมอร่อยเลย สำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดเมนูต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ